ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้ลูกลีเมอร์หางแหวนน่ารักเลย
ครับ ตัวนิดเดียว
เออเปิดตัวเนี่ยรับทั้งวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีนเลยนะครับนี่ดูนี่ไปช่วยกันตั้งชื่อหน่อยนะครับ
อา
เนี่ยเป็นภาพความน่ารักที่หลายคนหัวเออเห็นแล้วก็ยิ้มได้นะครับลูกตัวเล็กๆเนี่ยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเกิดเนี่ย
ครับ
สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนี่ตัวนิดเดียวเลยนะครับก็ของเขามีชื่อแล้วเนาะ
อา
มันจะมีตัวน้อยที่เกาะที่อกแม่เนี่ย
ตัวนิดเดียว
ชื่ออ่อนหวาน
อ๋อ เหรอ ๆ ตั้งชื่อ อ๋อ อ่อนหวาน <chuckles>
อ่อนหวานอ่อนหวานอ่อนหวาน <coughs> ตาโต
ครับ
นะครับก็ใครเห็นโอ้ยน่าเอ็นดูนี่นี่นี่แม่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยแม่นี่มีบุญคุณอัน
เออ
<laughs> นี่แม่ก็คอยเลียลูก
<laughs> ได้สองเทศกาลเลยนะ
ทำความสะอาดให้นะครับ
<laughs>
ทีนี้ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่านี่เห็นอย่างนี้นะแข็งแรงนะลูกลีเมอร์เนี่ยสุขภาพสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เพราะว่าคุณหมอมาตรวจให้เรียบร้อยเมื่อกี้เป็นครอบครัวเขาเหรอมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ใช่ไหม
เยอะเลย
ปัจจุบันที่สวนสัตว์มีเจ้าลีเมอร์หางแหวนรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดตัว
อา
เขาจะจำได้ใช่ไหมใครเป็นลุงคนนี้คือลุงฉันคนนี้คืออาฉันคนนี้คือป้าฉันคนนี้คือแม่ฉันเออเนี่ยว่าหน้าคล้ายกันหมดนะครับ
ยังจำได้ๆ <laughs> อา
แล้วก็ไปช่วงนี้นะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
สวนสัตว์จัดกิจกรรมที่เรียกว่า Love and Heng Love ด้วยเฮงด้วยนะ
ครับ
ต้อนรับทั้งตรุษจีนแล้วก็วันวาเลนไทน์นะครับก็เชิญชวนกันวันเสาร์ที่เด็กๆก็ได้นะเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปคู่รักก็ไปได้ไปถ่ายภาพไปเช็คอินไปลุ้นรับของที่ระลึกแล้วก็สิทธิพิเศษอะไรต่างๆมากมายก็จะได้เป็นการใช้เวลาอย่างมีความสุข
อืม ครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
วันก่อนเพิ่งพาลูกไป
ไปดูลีเมอร์เหรอ
อู้ ไปดูไอ้ตัว ตัวกินมดอะ ที่มันมีลูกน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ประเด็นก็คืออย่างงี้ครับ มันจะมีจุดที่เอาไว้ให้เช่ารถแบบรถกอล์ฟ รถสองล้อ
ครับเออ
ขับกันได้
เพลินนะ
คนเยอะมากเป็นไปได้คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะแน่นอน
เอาเหรอ
ฝากดูหน่อยเผื่อบริการให้เร็วขึ้นนิดหนึ่ง
อ๋อเออก็ดีเนาะ
เพราะนักท่องเที่ยวเยอะจริง ๆ
จะได้ไม่รอนาน
ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News